ปารีสเป็นโรงงานหล่อ โลงกษาปนะครับในรัชกาลที่ 5 ของเราด้วยนะครับ ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นผมมอบเหรียญนี้ให้เป็นชนวนหล่อแล้วกัน แต่ ในวันที่เราได้หาโรงหล่อนะครับ ก็ได้ไปที่ ด้วยพระพักตร์ของพระองค์นี้ที่จะหล่อก็จะคล้ายกับหลวงพ่อโตพระแหลมเชิง เราก็เลยไปที่วัด ในข้างพระอุโบสถครับมีพระที่เป็นพระหล่อโบราณอยู่2 องค์ ซึ่ง คนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับ เราก็เลยได้เอารูปนั้นมาปรึกษาโรงหล่อ โรงหล่อบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะหล่อโบราณ ก็โชคดีครับที่มีโรงหล่อ อยู่ใกล้ๆ ตอนแรกจะไปหาโรงหล่อที่ พิษณุโลกนะครับ ทางพิษณุโลกมีเพื่อนๆอยากจะสร้างร่วมด้วย ก็เลยได้สร้างพระโมคคัลลาพระสารีบุตรด้วยนะครับ ก็จะสำเร็จลุล่วงครบเลยนะครับ ในครั้งนี้ก็ นำเรียนสร้างทั้งหมด3องค์นะครับ ก็คือพระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ ก็อยากจะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับกำหนดการเนี่ยก็คือวันที่ 28 มีนานี้ นะครับ ฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ 6 โมงเย็นนะครับ ถึง 18 นาฬิกานะ วัดหนองทองนะครับ ก็แบบเนี่ย จะแกะแบบขี้ผึ้งเนี่ยหุ่นขี้ผึ้งที่ฉะเชิงเทราแล้วก็จะ นำไป หล่อ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ในวันเวลาดังกล่าวครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยด้วยเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ ผมก็ได้ให้โรงหล่อเนี่ย ได้นำชนวนโลหะ นวโลหะหล่อโบราณเนี่ย มามอบให้ท่านได้อธิษฐานจิต แล้วก็ได้เขียนชื่ออนุโมทนาลงไปบน นวโลหะหล่อโบราณนี้ด้วยนะครับ ก็ มอบให้วันนี้เตรียมมามอบให้ทุกคนได้อธิษฐานจิต แล้วก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ก็ กราบอนุโมทนาบุญทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
เขาพูดแล้วเราไม่พูดเนี่ยก็จะเสียโอกาสไปหน่อยนะขออนุญาตนะครับ คืออย่างนี้ฮะคือวัน
แนะนำตัวก่อนครับแนะนำตัวก่อน
ครับผมจิตรกรเพชรเสือนะครับ ไลออนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสโมสรไลออนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็อย่างนี้ครับคือเราได้มีการจัดงาน วิ่งนะครับเริ่มเลยเนี่ยเราใช้งานRun for Love วันที่ 14 ทีนี้มันติดเรื่องของโควิดก็ได้มีการเลื่อนมานะฮะเราก็เลื่อนมาเป็นวันที่ 25 เมษายนนะครับงานนี้จัดที่วัดท่าอิฐจัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำจัดเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้เกิด อย่างชัดเจนนะฮะและให้เกิด ขึ้นแบบ ไม่ได้ว่าจัดงานเหมือนที่อื่นแล้วเกิดแล้วหายไปนะฮะเกิดขึ้นให้มันถาวรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญชวน สมาชิกสโมสรไลออนทุกท่านนะฮะร่วม สมัครวิ่งนะครับ นะฮะร่วมสมัครวิ่งเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้ เอาไปร่วมกัน ทำเรือเราจะไปสร้างเรือนะฮะเพื่อที่จะเอาไว้ จัดงานท่องเที่ยวทางน้ำนะฮะเพื่อที่จะให้ยกให้กับ ทางสมาชิกของ ท้องที่พื้นที่นั้นนะครับถ้าเราไม่มีเรือให้เขาเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดท่องเที่ยวทางน้ำได้เพราะว่าบางครั้งจะอาศัยเรือที่อื่นมาแล้วก็เอามาวิ่งที่พื้นที่ มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่อย่างที่เราสามารถทำได้เองนะฮะก็ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะครับขอเชิญนะครับก็ขอเป็น VIP นะครับไม่เยอะนะครับคนละ 2,000 นะฮะเพื่อที่จะ ให้มันเกิดความยั่งยืนในแม่น้ำบางปะกงเราพูดกันมานานแล้วครับว่าแม่น้ำบางปะกงเราไหลทิ้งทะเลเปล่าๆนะครับวันนี้เนี่ยเราได้มีการจัดงานและประชาสัมพันธ์ให้ คนทั้งประเทศรู้ว่า จังหวัดฉะเชิงเทราทำอะไรกันอยู่นะฮะครับงานนี้นะครับบริษัทคาราบาวแดงเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนการจัดงาน 100% โดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับแต่ส่วนที่เงินที่มาสมัครทุกท่านเนี่ยเราได้เอามาให้กับชุมชนเพื่อเอามาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำของเรานะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับสมัครได้ที่น้องปูนะครับเดี๋ยวน้องปูก็จะติดต่อทาง พื้นที่อีกที สงสัยจะพูดเยอะ นะครับครับโอเคครับก็มีเท่านี้ครับพอแล้วครับ
ท่านจะเห็นข้างหลังที่ท่านไปจะเป็นอุทยานนะครับ แล้วก็มีเป็ดมีอะไรว่ายน้ำอยู่ตลอดนะฮะตอนนี้ครับผมก็ในส่วนของคุณเฉลิมชูจำหลัดขอเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับคุณเฉลิมชูจำหลัด คุณเฉลิมแล้วก็คุณวันนีนะครับชูจำหลัดนะครับท่านก็ไลออนเฉลิมนะครับ คุณวันนีและเลดี้วันนีชูจำหลัดนะครับ ท่านก็